คุณต้องอย่าลืมว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยมาเคลมตัวเองว่าเป็นตัวแทนของประเทศตัวแทนของประชาชนไม่ได้
มันไม่ได้ไง
อืม
มันเป็นกติกาที่ไม่เป็นธรรมในการโหวตเลือกนายกเพราะฉะนั้นการที่เขามาชุมนุมหน้าสภา
อืม ครับ
เขาไม่ได้มาบล็อกการประชุมไม่ให้เกิดขึ้นเขาไม่ได้มาขัดขวางเหมือนกปปสในอดีต
ครับ อืมอืม
เขามาประชุมเพื่อเอ่อเพื่อจะ ไม่ให้สว ใช้กติกาอย่างไม่เป็นธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของม็อบ
อืม
อย่างชอบธรรมด้วย
ครับ
อืม
อย่างชอบธรรมด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปเคลมอย่าไป discredit หรืออย่าไปด้อยค่าม็อบ
ครับ
อืม
ในแง่นี้นะเพราะว่าสวต่างหากถ้าสวประกาศตั้งแต่ต้นว่าจะสนับสนุนพรรคอันดับหนึ่งเป็นนายก
อืม
ม็อบมันก็ไม่มีความชอบธรรมจะมา
แต่แต่สิ่งที่ผมสงสัยอยู่ตลอดก็คือชอบอ้างอย่างเงี้ยม็อบต้องอะไรนะไม่ปราศจากต้องปราศจากอาวุธนู่นนี่แต่เห็นพวกพี่มีแก๊สมีอะไรครบเลยจัดเขาอยู่ท่าเดียวนั่นน่ะ
คือ <laughs> ครับ
นะฮะ
ครับนี่
เออ
พูดถึงสวเนี่ยก่อนหน้านี้เคยไม่รู้ว่าเห็นว่าไอ้ข่าวที่บอกว่าคุณประพันธ์คูณมีเนี่ยเอ่ออ่าบอกว่าสวไม่จำเป็นต้องฟังเสียงประชาชนนะครับ
ฮะ
อืม
คืออย่างนี้คือคุณประพันธ์คูณมีเนี่ยนะฮะสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับชี้แจงกรณีสื่อออนไลน์แห่งหนึ่งรายงานข่าวอ้าง ว่า
Japan Time เนี่ยเหรอ
คุณอาคุณประพันธ์นั้นให้สัมภาษณ์กับเอ่อ Japan Times นะฮะแล้วก็ซึ่งเป็นสื่อจากญี่ปุ่นนะนะบอกว่าสวไม่มีหน้าที่ฟังเสียงประชาชน
อืม
แม้คุณพิธาและหัวหน้าพรรคเอ่อหัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกของก้าวไกลจะได้คะแนนถึงร้อยล้านเสียง
อืม
ร้อยล้านเสียงก็จะไม่โหวตให้เพราะไม่ชอบ
อืม อืม
อันนี้คือคือนี่มันเป็นเนื้อหาที่อยู่ใน
อยู่ใน Japan Time นะอ่า
อ่าแล้ว ซึ่งเนื้อหาที่คุณประพันธ์เนี่ยโพสต์ Facebook นะครับอ่าระบุรายละเอียดบอกว่าข่าวดังกล่าวนั้นเป็นข่าวปลอมครับผมไม่เคยพูด
หืม
ตามข้อดังกล่าวนะ
เฮ้ย Japan Time นี่เขาเพ้อเจ้อขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ไม่เคยให้สัมภาษณ์สำนักข่าวนี้แต่อย่างใด
ไม่เคยให้สัมภาษณ์ด้วย
เป็นวิธีสกปรกของพวกด้อมส้มอันนี้คุณประพันธ์ใช้คำนี้แล้วก็
เออ เฮ้ย
นอกจากนั้นคำแปลภาษาไทยเกี่ยวกับเนื้อข่าว คือผมไม่แน่ใจว่าเขาไปให้สัมภาษณ์เอ่อบลูมเบิร์กหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะฮะ
ขออภัยฮะ อันนั้นเป็นอ่าอันนั้นให้ฮะก็คือคุณซากีใช่ไหม
อันนี้คือ
กรณีของใคร
คุณประพันธ์
คุณประพันธ์
นะครับคือเนื้อหาเนี่ยคำแปลภาษาไทยจากบลูมเบิร์กเนี่ยนะฮะคุณประพันธ์เนี่ยระบุว่าเรื่องที่ท้าทายพิธาเวลานี้มากที่สุดคือกรณีสองร้อยห้าสิบวุฒิสมาชิก ซึ่งเป็นคณะบุคคลที่ตั้งโดยกลุ่มทหารหลังรัฐประหารห้าเจ็ด คนเหล่านี้จำนวนมากไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของคุณพิธาที่ให้มีการลดหย่อน ผ่อนโทษนะฮะกรณีหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ และดูเหมือนว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ใยดีเลยสักนิดเดียวว่าเขาหมายถึงคุณพิธานั้นคือผู้ชนะการเลือกตั้ง และเพราะฉะนั้นก็เลยบอกต่อว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปรับฟังเสียงของใครต่อใคร นะครับอะไรประมาณอย่างนั้นคือเขาก็มีการบอกด้วยว่าคนแปลภาษาไทยแปลเพี้ยนไปครับ
เมื่อวาน
ตกลงให้
นะครับเพราะ
ที่เราอ่าน
สัมภาษณ์ไหม
เวลาเรา generalization ว่าเป็นคนกลุ่มใหญ่หรือคนทั่วๆไปเราจะไม่ใช้
แต่รู้สึก
uh, the people นะฮะการใช้คำว่า the people ตามหลักไวยากรณ์หมายถึงเฉพาะคนกลุ่มที่ผู้พูดต้องการจะพูดถึงเท่านั้นอ๋อที่มีการอันนี้คือเป็นการนี่พิสูจน์อักษร
อ๋อ
<laughs> ไปเขาเรียกอะไรนะเอ่อ
คือจะบอกว่า
แต่ผมจำได้ว่าเรา
ว่าตามหลักภาษาศาสตร์
แปลผิด
แต่เราอ่านนี้ ในรายการนี้มันมีตัวคำแปลภาษาอังกฤษมาให้ด้วยนะ
อ๋อก่อนหน้านี้อาจารย์อาจารย์ได้อ่านใช่ไหม
เราอ่านใช่ก็ตรงๆแบบแบบที่ข่าวลงนั่นแหละ
ก็คือพยายามจะชี้แจงแหละนะครับว่าหลังจากที่มีการแปลแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็นั่นแหละ แต่ก็จะยืนยันว่าไอ้คำไอ้ประโยคที่บอกว่าอะไรนะไอ้ร้อยล้านเสียงจะไม่โหวตให้
มีร้อยล้าน เพราะผมไม่ชอบอะไรเงี้ย
เอออันนั้นไม่จริง
อืม
นะครับอันนี้คุณประพันธ์บอกแบบนี้
ก็ก็
ชี้แจงแล้วลองไปดูใน Facebook พิมพ์ยาว
ผมว่าก็แถแถไปเรื่อยฮะ
ยาวมากเลย ครับ
คือ ยิ่งออกมาขยายความมันก็ยิ่งชัดว่าท่านคุณคิดยังไงอ่ะคุณประพันธ์นะฮะ
อืม
แต่ว่าผมว่าหลักๆเนี่ยเขาเขาอาจจะอยากยืนยันในสิ่งที่เขาพูดก็ได้เพียงแต่ว่ามันผิดรัฐธรรมนูญไง
อืม
เพราะเขาต้องเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ครับ
ในรัฐธรรมนูญมันกำหนด
อ๋อเหรอฮะ
เออเขาคงจะกังวลเรื่องนี้
อืมโอเคนี่ แก้ตัวให้เขา
คืออย่างอื่นเนี่ยเขาอยากจะยืนยันอยู่แล้วถ้ารัฐธรรมนูญไม่กำหนดนะเขากูไม่จำเป็นต้องฟังเสียงมึงประชาชน
อ่า
พี่ชูเขารักทุกคน
ครับ
defend ให้ทุกคน
<laughs> นี่
ทัวร์อะไรไม่ค่อยลงหาลานจอดไม่เคยเจอ
ไม่ใช่เราพยายามเข้าใจเขา
อ๋อดูเป็นคนอบอุ่น
จริงๆเขาก็ตรงไปตรงมาแล้วเขาไม่ได้เป็นตัวแทนประชาชน
อ่า
ถูกต้องแล้ว
ครับนะฮะเมื่อวานนี้นักข่าวรายงานบอกว่ามีการเผยแพร่เอกสารบันทึกข้อความเรื่องให้ใช้สถานที่ควบคุมของสน.ทุ่งสองห้องสน.ฉลองกรุงและสน.จระเข้น้อย อ่าเป็นสถานที่ควบคุมพิเศษเฉพาะคราวแล้วก็มีการลงนามโดยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาก็คือว่าเอาง่ายๆสรุปก็คือว่าอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการ ชุมนุมใช่ไหม ความไม่สงบเรียบร้อย
คือเตรียมรับม็อบ สภา
แต่ว่าจับปุ๊บนู่นไปอยู่โซนนู้นเลยไปอยู่แถวหลักสี่ไปอยู่อะไรนู่นเลย
แต่ไปอยู่ชานเมือง ฮะ ซึ่งก็เป็นวิธีที่ผมเพิ่งเคยเห็นในรัฐบาลประยุทธ์นั่นแหละ
นะครับ อืม
คือจับม็อบปุ๊บแล้วก็ไปอยู่ชานเมือง
อืม
เข้าใจว่าป้องกันกลัวแบบ มาม็อบหน้าสถานที่ใกล้ๆฝูงชนจะมาหน้าสถานที่ง่ายๆเกินไป
ครับ ง่ายๆอ
อ่าพอมันกระจายืตัวไปมันก็เลยทำให้ไม่เกิดฝูงชนไม่ไปทวงคนอ่ะ
ม อืม ครับ
อืม
หรือว่าไปก็อาจจะไปได้แค่จำนวนหนึ่ง
เข้าใจว่าเหตุผลคืออย่างนั้นแต่ถูกกฎหมายหรือเปล่า ทำมาหลายครั้งแล้วเขาคงจะต้องออกระเบียบอะไรบางอย่างที่ทำให้มันถูก
อืม
ใช่ไหม
กฎหมายแล้วล่ะ
ครับ
แต่ประเด็นก็คือเขาทำไมต้องโอ้โหเตรียมการแต่ขนาดนี้คิดว่าเลือกนายกนี่มีปัญหาแน่เหรอหรือว่าไง
ครับนี่
ตามข่าวที่เมื่อวานผมอ่านเจอเนี่ยบอกว่ามันเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นมาตรการปกติ
อ่ะ
ในช่วงที่เวลาจะมีการประชุมมีอะไรอย่างนี้เหรอ
เอ่อ มาตรการปกติว่าเตรียมรับมือม็อบมารับอย่างไร
อ่า
เอออะไรเงี้ย
ทุกสองห้องนี้หลักสี่ป่ะแต่ว่าจระเข้น้อยฉลองกรุงนี่ลาดกระบังนะฮะซึ่งสามสิบห้าจุดห้า
ลาดกระบัง
กิโลเมตรจากรัฐสภาเกียรติกายนะครับ
ฮะ
ก็ไกลมากแต่ว่าต่อมาทางเข้าใจว่าทางมติชนออนไลน์นะฮะรายงานข่าวบอกว่าทางรองผู้บังคับการเนี่ยนะครับ ของบชนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนประสานในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เปิดเผยว่าการทำบันทึกข้อความเตรียมใช้สถานที่ควบคุมของสามสน.เป็นการทำปกติประจำทุกเดือนครับไม่เช่นนั้นถ้าเกิดเหตุชุมนุมแล้วนำผู้ต้องหาไปควบคุมสามสน.ดังกล่าวนั้น นะครับจะเกิดการโต้แย้งว่าควบคุมผู้ต้องหาโดยมิชอบเนื่องจากว่าอยู่ห่างไกล นะครับ
อะไรเนี่ย ปากประโยคนึงก็บอกทำเป็นปกติรายเดือน
ก็
ทำเป็นปกติคือ
อยู่แล้ว พออีก
จะทำ
ทำบันทึก
อันนึง
ทุกเดือน
ข้อตกลงนี้
อืม
เพื่อทำบันทึกข้อตกลงว่าจะไปย้ายคนไปสอนอไกลๆนะ
ตรงนี้นะ
กับสอนอไกลๆทำเป็นปกติไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าทำไม่เออไปลักลอบทำ
ไปลักลอบ
คุณก็ไม่ปกติอยู่ดีอะ
นะครับ
ทำไมเห็นคนเขาจะประชุมสภากันทีไรพวกพี่แล้วเตรียมรับมือม็อบอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ก็คือ ครับก็ต้องมีเอกสารไงประเทศนี้ชอบกระดาษก็จะได้มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหม
อ่า
มันอยู่ในวัฒนธรรมและการบริหารงานสไตล์ประยุทธ์ไง
อืม อืม
อืม
รัฐบาลใหม่ก็ต้องเลิก
ครับ
แบบนี้
อืม
อย่าเห็นคนเป็นศัตรูอย่าเห็นคนเป็นโอเคมันมีเรื่องต้องจัดการแต่ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นศัตรู
ครับนะครับอ่ะมาดูเรื่องนี้ครับ หลังจากที่พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นนะครับมีการตั้งทีมโฆษกนะครับคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีโฆษกนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงเรื่องของประธานสภาก็บอกยืนยันคำเดิมนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะแล้วก็ บอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะให้การสนับสนุนบุคคลที่ถูกเสนอชื่อมาจากพรรคการเมืองที่ไม่มีนโยบายในการแก้ไขหนึ่งร้อยสิบสอง
นะฮะ
นะครับ
ขณะนี้พรรคก็ยังอยู่ในการพิจารณาดูท่าทีก่อนนะ การประชุมวันที่สี่ว่าจะมีรายชื่อที่เสนอให้เป็นประธานสภามีบุคคลที่มีความเหมาะสมหรือไม่ถ้ามีบุคคลที่มีความเหมาะสมก็พร้อมที่จะสนับสนุนซึ่งวางอยู่บนเงื่อนไขที่น้องกายพูดไปเมื่อสักครู่นี้
อืม ครับ
คือใครก็ตามถ้ามีแนวนโยบายในเรื่องของการแก้พรรครวมไทยสร้างชาติก็ไม่ยกให้
ไม่ยกให้แล้วก็นะครับคุณธนกรก็บอกนะฮะว่าการชุมนุมเป็นสิทธิของประชาชนตามหลักประชาธิปไตยอันนี้พูดถึงเรื่องของการชุมนุมนัดรวมตัวหน้าอาคารรัฐสภานะฮะแต่ต้องชุมนุมด้วยความสงบสันติปราศจากอาวุธและหากผลการประชุมออกมาตรงข้าม กับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก็ไม่ควรมีการปิดล้อมสภาเพราะจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ไม่เหมาะสมต่อประเทศ เนื่องจากว่าเราผ่านการเลือกตั้งมอบอำนาจให้กับสส
อืม
เป็นผู้แทนทำหน้าที่ในสภามาแล้ว
อันนี้อันนี้พูดในประเด็นประธานสภาหรือประเด็นอะไร <laughs> หรือประเด็นนายกหรือประเด็นอะไร
<laughs> อาจจะโดยทั่วๆไปนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดือนนี้ทั้งเดือนนะมีการจับตาว่ามันจะนะครับมีการกดดันสวอะไรยังไงบ้าง
อืม อืม นะฮะ ซึ่งคุณธนกรก็บอกว่าเราผ่านการเลือกตั้งมาแล้วก็หวังให้ประเทศชาติเดินหน้านะด้วยความสงบมั่นคงแต่ถ้าเกิดการชุมนุมย่อมจะส่งผลกระทบต่อภาคลักษณ์และความเชื่อมั่นของนักลงทุนกระทบเศรษฐกิจและเสถียรภาพของประเทศก็จะลดต่ำลงมานะก็อยากฝากรัฐบาลชุดใหม่ให้ช่วยกันรักษาเสถียรภาพสารงาน ต่อนะครับที่ประสบความสำเร็จของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ
คือหลังๆในคุณธนกรมาให้สัมภาษณ์ค่อนข้างเบาเลยนะเบาไปถึงในแง่ที่แบบว่า
เขาไม่มีประเด็นแล้วไง
เรื่องความดุเดือดใช่
เขาไม่มีประเด็นแล้วไง